ผมเล่น Monster Hunter Wilds ตั้งแต่ Beta Test รอบแรก ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวเกมมันค่อนข้างลื่น และไม่ได้ lag เหมือนกับที่เขาว่ากัน แต่ถ้าว่า Beta Test ในรอบนี้นั้น เขามี Benchmark เพื่อให้ผู้เล่นทดสอบ Performance Score ของตัวเองว่าจะลื่นหรือจะร่วง โดยความประทับใจแรกที่เปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมา ก็คือข้อความที่เขียนบอกว่า โปรดเปิด Frame Generation เพื่อความอยู่รอดของคอมพิวเตอร์ทำให้ผมสามารถคาดเดาอนาคตในการ Optimize ตัวเกมได้แบบคร่าวๆว่ามันจะออกมาในสภาพไหน คือตั้งแต่เล่นเกมทำคอนเทนต์มานี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้เห็นอะไรแบบเนี้ย ซึ่งหลังจากที่การทดสอบแล้วเสร็จผลปรากฏว่า frame rate เฉลี่ยอยู่ที่ 55.71 เนี่ยนะ แม่งไม่ใช่ละ แสดงว่า beta test รอบก่อนที่ว่าลื่นๆนี่คือผมคิดไปเองสินะเป็นอย่างนั้นสินะ ผมเลยลองตั้งค่าใหม่โดยการปรับ Upscaling Mode เป็น Performance แล้วก็ Detail ของ Object จาก High เป็น Low โอ้โห แม่เจ้า frame rate เพิ่มขึ้นมาเกือบ 30 คือโดยส่วนตัวแล้วผมไม่ได้รู้สึกว่าภาพมันจะแตกต่างกันมากมายอะไรขนาดนั้นเลยนะ แต่ frame rate ที่ได้นี่ต่างกันราวฟ้ากับเหวอ่ะ เออ อาจจะเป็นเพราะว่าโน้ตบุ๊กของผมมันเล่นเกมบนความละเอียดที่สูงมากๆไม่ไหว แค่เล่นแบบภาพ 2K 1440p เนี่ยก็น่าจะเต็มที่แล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร ยังไงซะเราก็ไม่ได้ว่าจะไปซูมดูรายละเอียด detail รูขุมขนตัวละครที่ไหน ขอแค่ให้มันเล่นได้แบบลื่นๆนี่ก็ถือว่าโอเค ซึ่ง gameplay ของ Monster Hunter ภาคนี้ผมขอบอกตรงนี้เลยว่า Game of the Year เชี่ยแม่งโคตรมัน ด้วยระบบ Focus Mode ที่จะทำให้แต่ละอาวุธมีความโหดยิ่งขึ้น อย่างดาบยาวนี่คือเพลินจัดๆ งัดแผลทีติด stun ฟันแป๊บๆแผลเปิดอีกแล้วงัดอีกทีก็ติด stun อีกรอบ จนมอนนี่แบบว่ายังไม่ได้คุดไซเซนไป แถมยังมีท่าใหม่อย่างเพลงดาบล่องนภาต่อด้วยดาบอชูราร่ายรำอย่างดาบคู่ตอนภาค World เนี่ยผมไม่ค่อยได้หยิบมาเล่นเท่าไหร่ แต่พอมาภาคนี้นี่คือพริ้วจัด ตอนที่เล่นใหม่ๆนี่ยังไม่มีอะไร แต่พอเล่นไปเล่นมาอยู่ดีๆ เพลงขึ้นมาตอนไหนก็ไม่รู้ คือดาบคู่เนี่ยผมชอบความต่อเนื่องของ combo มันมากๆ จนผมรู้สึกว่าดาบคู่ภาคนี้นี่มันสุดยอดอาวุธหมอลำซิ่งชัดๆ มันให้ feel เหมือนกับว่าตัวละครเรากำลังระบำดาบอยู่ดีๆ monster ก็สิ้นชีวีไปซะแล้ว นอกจากนี้เรายังมีนกอีก๋อย คือผมไม่แน่ใจว่าชื่อมันอ่านว่า Secret หรือว่า Secret หรือว่า Secret เอาเป็นว่ามันคือนกอีก๋อยที่เราจะสามารถเรียกมาขี่ตอนไหนก็ได้ จะใช้เพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางก็ได้ จะใช้เพื่อเป็นบันไดในการก่อหลังมอนก็ได้ หรือไม่ก็ใช้ในการสลับอาวุธ อย่างเช่นถ้าเราเบื่อที่จะเบียวเป็นคิริโตดาบคู่แล้ว เราก็สามารถกด X ค้างเรียกอีก๋อย เพื่อสลับมาเบียวดาบอชูราต่ออะไรก็ว่าไป โอ้โห ทั้งระบบ combat ที่มันยิ่งขึ้น แถมยังมีนกอีก๋อยทำให้การล่ามอนเนี่ยมัน enjoy มากๆ คือมันไหลลื่นไปหมด เลยทำให้ผมคิดว่าภาคนี้เนี่ยเขาน่าจะไม่สนใจในเรื่องของความท้าทายอะไรสักเท่าไหร่ ขอให้ผู้เล่นเนี่ยมีความสุขและสนุกไปกับการ hunting ก็พอ เลยทำให้ผมเริ่มมีความหวังที่ว่าไม่แน่ภาคนี้ผมอาจจะสามารถโซโล่มอนยากๆได้แบบ no damage อย่างที่คนอื่นๆเขาสามารถทำได้ก็เป็นได้ แต่ถ้าว่า beta test ครั้งนี้ก็ได้มี quest ล่ามังกรตัวใหม่ ซึ่งมันทำให้ความมั่นใจของผมถึงกับพังทลายลง และที่ผมต้องลงคลิปช้า1วันก็เพราะมันนี่แหละ เอ้าตาย ด้านหน้าน่าจะไม่ปลอดภัย แบบนี้ต้องตีด้านหลัง เอ้าตาย ฮ่าฮ่าเอาว่ะ รอบนี้หลบโซ่ได้เว้ย มาเลย แบบนี้ต้องเจอกับ เอ้า ตาย ตานี้แหละแชมป์แน่นอน นี่แทงเข้าไป เอ้ย มีเจ็บ ไม่แชมป์ตานี้ก็ไม่รู้จะแชมป์ตาไหนแล้ว เพลงดาบล่องนภา ต่อด้วยดาบอชูราไร่รำ เอา โอ้โห เวลาหมดซะงั้น ให้ตายสิ นี่อุตส่าห์ไม่ตายสักตัวเลยนะเนี่ย คือมีเวลาในการล่าแค่ 20 นาทีเนี่ยนะ ห่วย มันคือให้เวลามาหน่อยแท้ครับ ให้จักครึ่งชั่วโมงก็ได้ตัว ใช่แล้วแหละ ถึงแม้ว่า quest นี้เราจะสามารถตายได้ถึง 5 ครั้ง แต่นั่นมันคือกับดัก สิ่งที่เป็นอุปสรรคจริงๆ ก็คือ 20 นาที มันติดอยู่แค่ตรงนี้จริงๆ เลยทำให้ผมเริ่มคิดที่จะเบียวเป็นซองจินอู ผู้ที่เรียกตัวเองว่า Solo Leveling แต่เห็นลงดันกับคนอื่นบ่อยๆ แต่แล้วผมก็คิดได้ว่า ถ้าจะลงแบบปาร์ตี้ให้ผ่านก่อนแล้วค่อยย้อนกลับมาแก้มือทีหลัง นั่นมันไม่ใช่วิถีแห่งเซต Hope Hope ไม่มีทางทำแบบนั้นแน่ ผมเป็นผู้สืบทอดเจตนารมณ์ของเขาก็ต้องยึดตามนั้น ฉะนั้นผมจึงเริ่มตั้งหลักใหม่โดยการไล่เก็บวัตถุดิบที่จำเป็น เพื่อ craft เป็นกับดักและยาสลบ รวมไปถึงการเปลี่ยนชุดเกราะใหม่ เรียกได้ว่าต้องใช้ทุกๆอย่างเท่าที่จะใช้ได้ ไม่เว้นแม้แต่สภาพแวดล้อมต่างๆ ทั้งเถาวัลย์หรือแม้กระทั่งหินยักษ์นี่ โดนไปซะ เอาละได้เวลาปิดฉากแล้ว นี่เพลงดาบล่องนภาตามด้วยดาบอชูราร่ายรำ ดูเหมือนว่าแกจะใกล้ตายแล้วสินะ อันที่จริง ฉันก็อยากจะบันดาลโทสะด้วยการฆ่าแกซะให้มันรู้แล้วรู้รอด แต่เพื่อความไม่ประมาท ขอจับเลยแล้วกัน เรียบร้อย เพียงเท่านี้เราก็สามารถเล่นโหมดออนไลน์ได้อย่างสบายใจแล้ว และผมบอกเลยว่าโหมดโซโล่ที่ว่ามันแล้ว โหมดออนไลน์นี่บันเทิงจัดๆ คือผมรู้สึกว่าขนาดเล่นกับปาร์ตี้นอกแม่งยังฮา ถ้าได้เล่นกับเพื่อนๆนี่คงจะดีไม่ใช่น้อย ว่าแต่คิริโตะคุงนี่นายไม่คิดจะซ่อมดาบคู่ของนายเลยใช่ไหมเนี่ย มันบินจนดังป๊อปแปะมาได้สักพักหนึ่งแล้ว สงสัยกลัวจะไม่ได้ top damage มีครั้งหนึ่งที่ผมลงแบบปาร์ตี้3คน มีผมเป็นสายตีใกล้คนเดียว ส่วนที่เหลืออีก2คนนี่คือปืนกับธนู แล้วคือฟอร์มมาอย่างดีแทบไม่มีใครตาย แต่สุดท้ายคือบอสมันโดดไปโดดมาจนเวลาหมด คือหัวตี้นี่ถึงกับปล่อยจอยกด emote เล่นอย่างเมามัน ส่วนอีกตี้นี่ผมอย่างชอบ คือเป็นสายตีใกล้ทั้งหมด ดาบยาว3คน ดาบใหญ่1คน แล้วแม่งผลัดกันตายทีละคน ผมไม่ตายเลยนะบอกไว้ก่อน แต่กลายเป็นว่าแม่งผ่านแบบฉลุย เวลานี่เหลือตั้งเกือบ8 นาที มันมีช็อตหนึ่งที่บอสโดนพวกผมรุมซีซีจนขยับไม่ได้อยู่โคตรนาน นั่นแหละ ตีมันเข้าไปพวกเราอย่ามันขยับได้ สวยงามมากเลย B2 นายใช้ดาบล่องนภาสินะเมื่อกี้ ถือว่าทำดีมาก เป็นการ stun ได้อย่างต่อเนื่อง นี่ทิม stun ไปอีกดอกหนึ่ง ถึงตาฉันแล้ว เพลงดาบล่องนภา ต่อด้วยอาชูราร่ายรำ โอ้โหป๊อแป๊ะมาแต่ไกล <laughs> ไม่นะดาบทื่อ ขออนุญาตขัดดาบแป๊บ โอเคเรียบร้อย กลับมาแล้วเพื่อนฝูง หมา ร่วมด้วยช่วยฟัน อย่าให้มันไปไหนได้ นี่ คือถ้าบอสพูดได้นี่คงแบบ โอ้ยให้กูไปได้แล้วไอชิบหาย กูอยู่ที่นี่มานานแล้ว ให้กูได้ทำมาหากินบ้างอะไรบ้างเถอะ แต่ทางเราก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่า ไม่ให้เธอไป นี่ เฮ้ยสวย บอสติดช็อต เอาเดี๋ยวก่อนนะ เพื่อนเราก็ติดช็อตไปด้วยนี่หว่า <laughs> โดนกบช็อตไฟฟ้าเข้าไป ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการเสียสละ นี่แทง stun ไปอีกดอก เฮ้ย บอสเข้า phase นี่เข้า phase โดนฟันล้มไปซะ เข้า phase มาแล้วไง ไม่ต้องทำอะไรหรอกมึงอ่ะวันเนี้ย นอนอยู่กับพวกกูนี่แหละ นี่ การไร้อิสรภาพมันเป็นยังไงฉันเข้าใจดี เพราะฉะนั้นจงลิ้มรสพลังแห่งปาร์ตี้ดาบยาวไปซะ แล้วก็ดาบใหญ่หนึ่งเล่มด้วยอย่าลืม นี่ เอ้า มันหนีไปจนได้ <laughs> บอสบอกกูเป็นอิสระแล้วโว้ย เมื่อก่อนเนี่ยแนวเกมที่ผมชอบที่สุดไม่ใช่ MMORPG แต่เป็นเกมที่สามารถเล่นได้ทั้งซิงเกิลและออนไลน์ ซึ่งซีรีส์ Monster Hunter ก็ถือเป็นหนึ่งในนั้น เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่า Monster Hunter Wilds ตัวเต็มจะยังไม่ได้ออกมาให้เล่น แต่ผมก็ขอใช้ sense เดาไปก่อนเลยว่า มันจะต้องเป็นเกมที่สุดยอดมากแน่ๆ แต่ถึงแม้ว่าผมจะอวยหนักขนาดนี้ ก็ต้องขอให้เพื่อนๆคิดให้ดีๆก่อนที่จะซื้อมาเล่น เพราะนอกจากราคาเกมมันจะแพงแล้วเนี่ย มันยังต้องพึ่งพาฮาร์ดแวร์ที่แรงในระดับหนึ่ง ซึ่งเอาจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าเขาน่าจะยังสามารถ optimize ได้ดีกว่านี้ แต่ถ้ามันได้แค่นี้จริงๆ ก็คงจะเป็นอะไรที่น่าเสียดาย แต่สุดท้ายถ้าคนมันใจรักคนมันอยากจะเล่น ก็คงไม่มีอะไรมาหยุดยั้งได้ อย่างเพื่อนผมเนี่ย เล่น Devil May Cry กับ Assassin's Creed ที่ 15 FPS จนจบมาแล้วหลายรอบ คือโคตรคนเหล็ก และในวันนี้กระผมเซต Hope ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับสโลแกนนั่นก็คือ อยากเทพต้องเติม True แต่ถ้าแค่อยากดูก็ไม่เป็นไร อย่าลืม Subscribe ช่อง Set Hope นะครับ สวัสดีครับ